มือถือรุ่นสุดคุ้มจาก Samsung รองรับการเชื่อมต่อ ห้าG เร็วแรงขึ้นด้วยชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย หน้าจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง Triple Camera ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ดีไซน์ตัวเครื่องแบบใหม่สวยงามสีสันสดใส และนี่คือ Samsung Galaxy A สองสอง 5G สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Samsung Galaxy A สองสอง 5G หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเล็งเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวในต่างประเทศนะครับ เพราะว่าสเปคดีไซน์หน้าตาให้มันดูแปลกแตกต่างจาก Galaxy A รุ่นก่อนๆนะครับ และจากที่ผมได้สัมผัสตัวเครื่องครั้งแรก ก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันมีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีความแตกต่างจริงๆแต่เรื่องของดีไซน์นะครับ จากรุ่นก่อนๆที่ชอบเอาเรื่องของลวดลาย เอาสีสัน เอาความเป็นอะไรอ่ะ เช่นพวกแบบเล่นพวกสีเหลือบอ่ะ จนแบบมันดูแล้วรู้สึกว่ามันดูซ้ำไปซ้ำมานะครับ แต่ว่าในตัวของ A สองสอง 5G นะครับ รอบนี้มีการปรับโทนใหม่ คือมาในแนวของพาสเทลนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลังที่ดูเหมือนกับว่าเป็นเงาสะท้อนมันๆแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฝาหลังแบบ glossy นะ คือไอ้ชั้นสีด้านล่างอ่ะมันดู glossy ก็จริง แต่ว่าบริเวณฝาหลังที่เราจับสัมผัสไปเนี่ยเป็นผิวด้าน คือแบบเฮ้ยโอเคเลยงานดีมากๆนะครับ แถมนะครับผมเรื่องของงานประกอบงานดีไซน์เนี่ยก็ดูดีขึ้นนะครับ คือถ้าเกิดจะย้อนกลับไปนะครับ ช่วงปี สอง ปีที่แล้ว Galaxy A เลขน้อยๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ body ที่แบบดูกองแก๊งอะ่ะ แต่ตัวนี้คือดูดีเลยนะครับ งานประกอบดูแน่นหนา วัสดุก็ดูอัปเกรดขึ้นมาหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นส่วนของหน้าจอนะครับ คือใครจะคิดว่า Galaxy A เลขสองเนี่ยมันจะมาพร้อมกับหน้าจอ Full เอช ดี Plus ได้ แถม เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดวัดขนาดครับตัวนี้คือ หกจุดหก นิ้ว เป็น พี แอล เอส แอล ซี ดี Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับผม ส่วนชุดกล้องหลัง สาม ตัวนั้นก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้าน มีกล้อง Ultra Wide ให้ใช้ด้วยนะครับ ห้า ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะเทียบกับพวกบรรดาสมาร์ทโฟน ห้าG ราคาประหยัดที่เปิดมาในบ้านเรานะครับ อาจจะมี สาม กล้องเท่ากันก็จริง แต่ว่าส่วนมากจะให้มาเป็น Portrait Lens เป็น mono เป็น Depth Sensor อะไรพวกนี้ ถึงเวลาใช้งานจริงเนี่ยก็จะมีระยะถ่ายแค่ระยะเดียวคือตัวกล้องหลักนะครับ แต่ว่าตัวของ A สองสอง 5G เนี่ยก็จะได้ทั้งตัวกล้องหลักและ Ultra Wide มาเก็บภาพมุมกว้าง ส่วนขอบด้านข้างตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโค้งนะครับ ก็คือเวลาจับถือนี่มันก็จะกำลังพอดีมือเรื่องของความหนาแล้วก็น้ำหนักผมว่ากำลังลงตัว เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปนะครับ ตั้งแต่ด้านล่างของตัวเครื่องเลย ช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ไมโครโฟน พอร์ต ยู เอส บี Type C ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์นะครับนะช่องลำโพง ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ on off พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นปุ่ม volume rocker นะครับ ปรับเพิ่มลดเสียง ด้านบนจะมีไมค์ตัวที่สองครับ เอาไว้ช่วยในการรับเสียงจากภายนอกเข้ามาทำ noise cancellation ตัดเสียงรบกวนเวลาใช้สาย ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของถาดซิมนะครับ ซึ่งตัวถาดซิมนะครับเป็นแบบ triple slot ก็คือใส่ได้ สอง ซิม บวกกับ หนึ่ง micro เอส ดี นะครับ ส่วนของตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ ยู ไอ ของเจ้า Samsung Galaxy A สองสอง ห้า จี นะครับ ก็มาพร้อมกับ One ยู ไอ Core สามจุดหนึ่ง บน Android สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งการตอบสนองนะครับของตัวหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็ถือว่าทำได้เนียนตาครับลื่นไหลโอเคเลยทีเดียวนะครับ และด้วยความที่ทาง Samsung นะครับเลือกใช้ panel จอที่ใหญ่กว่าคือเป็น หกจุดหก นิ้ว แถมออกแบบตัวขอบด้านข้างมาได้ค่อนข้างบางครับทำให้พื้นที่ในการใช้งานเนี่ยมันเลยดูแบบเต็มตากว่าเดิมนะครับ ดูใหญ่สะใจมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือตัวฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์จากตัวของ One ยู ไอ ในเรื่องการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการทำ Multi Window หรือ Pop Up View พวกนี้นะครับ ก็ยังจัดมาให้ครบนะครับในรุ่นนี้ คือถ้าลองเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับ พวกฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ยโดนตัดไปเหี้ยนเลยนะครับ พวกการทำงานแบบ multitasking แบ่งหน้าจออะไรพวกนี้ แต่ว่าในรุ่นนี้นะครับยังมาครบหมด อย่างเช่นเราเปิดมาปั๊บนะครับ ต้องการจะย่อแกลเลอรี่นะครับฟับทำ Multi Window ก็ได้แบ่งหน้าจอบนล่างนะครับ หรือว่าจะทำเป็น Pop Up View ก็ได้เช่นกัน นี่นะครับ ย่อขยายได้ด้วยนะลองย่อดูฟับนี่นะครับ กล้องชึบเนี่ย Pop Up ได้ด้วยเนี่ยครับแม้แต่ตัวของกล้องถ่ายภาพนะครับก็สามารถจะย่อเป็นหน้าต่าง Pop Up ได้นะครับเนี่ยครับพวก Pop Up View นะครับก็สามารถจะเปิดได้หลายแอปด้วยเห็นปะซึ่งการทำงานแบบ multitasking นะครับเปิดหลายหลายแอปสลับไปมาได้ หรือว่าตัว Pop Up View เองเนี่ยอันนี้ก็มาจากตัวของชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี นะครับพร้อมกับแรมในตัวเครื่องที่ให้มาถึง แปด กิกะไบต์ นะครับทำให้เราสามารถจะเปิดแอปหลายๆตัวแล้วก็สลับการใช้งานไปมาได้ ซึ่งการเชื่อมต่อแบบ ห้า จี นะครับทำให้เราสามารถจะโหลดเกมต่างๆ ติดตั้งแอปพลิเคชัน หรือว่าการดูพวกสตรีมมิ่งนั้น ความคมชัดของภาพเนี่ยมาเต็มตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดคลิปหรือว่าเปิดหนังขึ้นมาดู และถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นเกมนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้เรื่องของการ ping หรือว่า response time นั้นลดลงด้วย ซึ่งตัวชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย นะครับก็รองรับการเล่นเกมมาตรฐานทั่วไปบนสมาร์ทโฟนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พับจี อาร์ โอ วี แอล โอ แอล นะครับหรือเกมไหนก็ตาม ส่วนแอปเกม Launcher ของ Samsung Galaxy A สองสอง ห้า จี นะครับ ด้วยความที่เป็น One ยู ไอ Core นะครับผม เพราะฉะนั้นพวกฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการบล็อกการแจ้งเตือนปรับพวกค่าต่างๆนั้นจะไม่มีนะครับ แต่จะสามารถเอาไว้เก็บพวกเกมต่างๆครับไม่ให้รกหน้าจอ รวมถึงข้อมูลต่างๆ แล้วก็เวลาที่เราใช้เล่นเกมไปได้ครับ ยังไงลองมาชมตัวอย่างได้นะครับว่าแต่ละเกมเล่นออกมาแล้วเนี่ยกราฟิกเป็นยังไงบ้างรวมถึง frame rate ด้วยครับ
Ultimate. Onslaught. Double kill. Onslaught. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มาต่อที่โหมดของกล้องถ่ายภาพนะครับผม Samsung Galaxy A สองสอง 5G นะครับ ตัวนี้ก็กล้องเซลฟี่ แปด ล้านพิกเซล ชุดกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้าน มีกล้อง Ultra Wide ห้า ล้านครับ บวกกับกล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วน ยู ไอ ของกล้องนะครับ ก็จะมีโหมดถ่ายภาพนะครับ Portrait หรือว่าละลายฉากหลังนะครับผม แล้วก็มีพวก Panorama โหมด Pro Hyperlapse โหมดกลางคืนครับ มี Slow Motion แล้วก็ Food Mode หรือโหมดอาหารด้วยถ้าเกิดเรามีการใช้โหมดไหนบ่อยๆครับ ก็สามารถจะเลือกเอามาจัดเรียงไว้นะครับที่ด้านล่างได้ ทำให้สามารถสลับโหมดกล้องไปมาได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นครับ ตรงนี้เราใช้งานโหมดกลางคืนบ่อย แล้วก็แตะค้างไว้แล้วลากลงมา จึ๊บ นี่เอาไว้ด้านซ้ายสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็เซฟได้เลย ก็สามารถจะเลื่อนสลับครับแล้วโหมดปกตินะครับ โหมด Portrait มาโหมดกลางคืนได้นั่นเองเห็นไหมก็จะเปลี่ยนโหมดได้ง่ายขึ้น ส่วนในโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับผมตัวกล้องหลังของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G เนี่ยอัพความละเอียดขึ้นไปนะครับ จากปกติเขาถ่ายกันที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ตัวนี้ขึ้นไปถึง สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับผม แล้วก็ยังใส่ตัว Video Stabilization นะครับ หรือว่าการกันสั่นในการถ่ายวิดีโอมาให้ใช้งานด้วย เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างภาพถ่ายครับจากกล้องหลักในโหมดปกติ โหมด สี่สิบแปด ล้าน หลายๆสภาพแสงครับรวมถึงกล้อง Ultra Wide และก็การถ่ายวิดีโอด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อย่างวิดีโอจากกล้องหลังของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G นะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยทาง Samsung เลือกอัพความละเอียดขึ้นไปเป็น สอง เค ครับไม่ใช่ Full เอช ดี แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความละเอียดมากกว่า แล้วก็อยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับที่โหมดนี้ แล้วก็ใช้งานได้เฉพาะตัวกล้องหลัก สิบแปด ล้านเท่านั้นนะฮะ ลองเช็คดูนะครับ เรื่องของแสงสี แล้วก็คอนทราสต์ต่างๆนะครับ นี่นะครับผม แผนกล้องฟืบ ลูกมุมสูง หาท้องฟ้าบ้างดีกว่า อ่า นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูโหมดอื่นกันต่อ อย่างพวกกล้องกันสั่นกันนะครับ โหมดวิดีโอที่ความละเอียด Full เอช ดี ของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G นะครับผม ลองเช็คดูเรื่องของเอ่อสภาพแสงความสว่างของเฟรมดูนะครับ นี่นะครับ การจับจังหวะโฟกัสนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้า macro นะครับบริเวณดอกไม้ตรงนี้แล้วกันนะ ชึบนี่นะครับเข้ามา macro นะครับ ยกขึ้นมาฟึบ infinity นะครับ เหมือนจะมีจังหวะที่โฟกัสไปๆอยู่หน่อยนึงนะครับผมได้ต้องรอดูว่าจะมีซอฟต์แวร์เข้ามา patch เพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนโฟกัสมันจะวิ่งๆอยู่ในบางจุดนะครับเดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆดูนะครับผมที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ อ่านะครับ นี่ครับ ชึบ นี่ครับลองเช็คแสงวิว มามุมกว้างบ้างครับที่ท้องฟ้า หมุนเฟรมมาฟึบประมาณนี้นะครับ การถ่ายโดยกล้อง ultra wide นะครับตรงนี้ก็เห็นว่าเรื่องของความสว่างภาพเนี่ยอาจจะสู้ตัวกล้องหลักไม่ได้นั่นก็เพราะว่าเรื่องของรูรับแสงเนี่ยมันไม่ได้กว้างเท่ากันนะครับผมถ้าเกิดลองเช็คดู ฟุตที่เวลาเดียวกันแสงเท่ากันเนี่ยอาจห่างกันประมาณหนึ่ง stop นะครับ นะครับอาจจะมืดกว่านิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าแสงพอก็จะได้ภาพที่มุมกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ได้รายละเอียดมากขึ้นด้วยตอนนี้อาจจะแบบ detail อาจจะสู้ตัวกล้องหลักไม่ได้นะครับ ภาพแสงตอนเช้าแบบประมาณเจ็ดโมงนะฮะ ส่วนตัววิดีโอจากกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเหมือนกันนะครับผมลองเช็คดูว่ายังไงบ้างนะครับคือผมยืดสุดแขนเลยครับเฟรมมันก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อเดี๋ยวลองสลับแขนมานิดนึงฟึบนะครับและนี่คือภาพตามแสงไปทางนู้นนะครับเกิดภาพย้อนแสง นี่นะครับก็เห็นว่ามันโฟกัสใบหน้าได้ทำให้หน้าผมยังสว่างอยู่ไม่แต่ใส่แมสก็ตามครับคือบางรุ่นเนี่ยเจอปัญหาถ้าเกิดใส่แมสแล้วมันไม่ได้เห็นหน้าก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับตัวอย่างเดี๋ยวจากกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A สองสอง ห้า จี ครับ
แบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G นะครับ ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวเครื่องรับการชาร์จเร็วนะครับ ผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ ที่ สิบห้า วัตต์ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมเลยนะครับ ว่าภายในกล่องเนี่ยแถมอะไรมาให้บ้าง แถมหัวชาร์จ สิบห้า วัตต์มาด้วยหรือเปล่าครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องครับชุดขายจริงของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G นะครับ เดี๋ยวขยับข้างปุ๊บปั๊บนะ ต้อง insert จะถ่ายง่ายๆนะครับ นี่เดี๋ยวมาปั๊บแกะมานะครับผมอ้อลืมบอก อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับสีมิ้นท์คือรุ่นนี้จะมีขายทั้งหมด สาม สีนะครับจะมีสีมิ้นท์ที่ออกเขียวอมฟ้าแบบนี้นะครับผม อีก สอง สีก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของฝาหลังที่มีเงา glossy อยู่ด้านล่างครับ แต่ว่าผิวสัมผัสจริงๆแล้วจะเป็นผิวแบบ matte นะครับเหมือนกันเลย ภายในกล่องนะครับของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G นะครับอ่า ก็จะมีหัวชาร์จฟึบแถมให้หนึ่งอันนะครับก็จะรองรับตัวของ fast charge นะครับเพราะว่าให้มาเป็น เก้า วี หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์นะครับรองรับ สิบห้า วัตต์ จ่ายไฟได้ สิบห้า วัตต์พอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C ให้หนึ่งเส้น เข็มจิ้มถาดซิมนะครับผมตรงนี้ นะและก็หูฟัง แถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เรียกว่ามาครบ อันนี้ก็น่าจะเล็กไปไม่น่าจะมีเคสใส่มาให้นะครับ <laughs> อ่ะไม่มีจริงด้วยมีแต่พวกคู่มือนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G นะครับ ก็จะมีตัวเครื่อง แล้วก็หัวชาร์จ สายชาร์จ และก็หูฟังเท่านั้นเอง สาม อย่าง จากที่ได้ลองใช้งานตัวของ Samsung Galaxy A สองสอง 5G มาครับ ก็ต้องบอกว่าแอบเซอร์ไพรส์หลายอย่างเหมือนกัน ก็คืออย่างแรกด้วยชื่อชั้นของรุ่นเนี่ย ตอนนี้สเปคอัปเกรดขึ้นมากนะครับ เอ สองสอง ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนผมคงบอกว่าคงเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานเท่านั้น แต่ในรอบนี้นะครับ Galaxy A สองสอง 5G เนี่ยจัดเต็มตั้งแต่เรื่องของสเปคนะครับ ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย รองรับการใช้งาน 5G หน้าจอก็ขนาดใหญ่นะครับ Full เอช ดี Plus ด้วย เก้าสิบ เฮิรตซ์ คือจะบอกว่าเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานต่างๆนะถือว่าครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับผม และที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ Samsung เนี่ยปรับดีไซน์นะครับ เปลี่ยนรูปแบบของ Galaxy A ใหม่ มีความสวยงาม มีความเป็นพาสเทลดูแล้วมันเนียนตาวัสดุอะไรรวมๆก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้ Samsung เปิดราคามาที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายกับ เอ ไอ เอส เท่านั้นนะครับผม ซึ่งทาง เอ ไอ เอส เองก็เหมือนกับว่าจัดโปรโมชั่นให้ทุกคนสามารถเข้าถึงมือถือและใช้งาน 5G ได้ง่ายขึ้น ราคาที่เปิดพ่วงแพ็กเกจเขาเนี่ย เครื่องนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้สามารถจะไปกดซื้อกดจองกันได้แล้วด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ ยังไงลองไปเช็คดูชอบสีไหนก็ลองไปดูตัวจริงกันได้นะครับ ตามหน้าช็อป เอ ไอ เอส นะครับ ตอนนี้จะมีวางกันแล้วด้วย ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับรุ่นนี้ หรือเฮ้ยแอบสงสัยว่าแล้วอย่างนี้ตัวของ เอ สองสอง ที่เป็น แอล ที อี เวอร์ชัน สี่จี เนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ จะตามมาเมื่อไหร่สำหรับตัวของ เอ สองสอง แอล ที อี นะครับ มันจะวางขายในช่วงต้นเดือนหน้า ยังไงถ้าเกิดเราได้เครื่องมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวปะทะกันให้ชมแน่นอน ไว้ตอนนั้นครับจะได้รู้ว่าจะเลือกรุ่นเป็นที่ 5G แบบครบจบทีเดียวไปเลย หรือว่าจะเลือกรุ่นที่ประหยัดเงินลงมาหน่อยนึง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยละกัน และก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเปรียบเทียบนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เราจะได้กลับมาเจอกันนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ออกมาสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ